สวัสดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูบ้านลูกค้าของเรากันนะคะ หลังนี้เป็นของโครงการมันธนาเวสเกตค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยซื้อบ้านตัวอย่างไป แต่ว่าต้องการปรับเปลี่ยนดัดแปลงให้ตรงกับความต้องการของตัวเองนะคะ โดยชั้นสองเนี่ยจะทำเป็นห้องพระแล้วก็คือจะทำเป็นประตูบานเลื่อนเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนห้องนอนใหญ่ก็จะมีตกแต่งตามที่ interior ออกแบบไว้เลยค่ะ พร้อมกับตัว walk-in closet ขนาดใหญ่ทั้งหมดเลย ในส่วนของตัว island นะคะ ก็จะทำด้วยตัว top หินค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องนอนลูกนะคะ จากเดิมเนี่ยเป็นห้องนอนลูกชาย ก็คือจะให้ทางเราเนี่ยดัดแปลงตกแต่งใหม่นะคะ ให้เป็นห้องนอนของลูกสาวนะคะ ในส่วนของตู้รองเท้าหน้าบ้านนะคะ ก็จะคือทำเป็นขนาดใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดมีแผนตกแต่งภายในหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ